6 ข้อก่อนนำใบกัญชา
ครับ
คุณผู้ชมฮะจะได้เป็นการย้ำเตือนถึงว่าการที่จะนำกัญชาไปใช้ประโยชน์เนี่ยควรคำนึงถึงอะไรบ้างมีกฎมีเกณฑ์อะไรบ้างที่กรมอนามัยให้คำแนะนำอยู่
อันนี้เป็น สำหรับผู้ประกอบการ
ฮะ
อาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหรือร้านอาหารอันนี้แนะนำเลยครับอันที่หนึ่งท่านต้องแจ้งประกาศครับโชว์ที่หน้าร้านเลยว่าร้านนี้มีการนำเอาใบกัญชามาปรุงอาหารนะครับเป็นร้านที่มีใบกัญชาต้องมีการแจ้งให้ผู้บริโภคได้รับทราบอันที่สองต้องแจกแจงเมนูครับว่าเมนูของท่านเนี่ยมีรายการอะไรบ้างที่ใส่ใบกัญชาอันที่3ก็คือท่านต้องแจ้งสัดส่วนครับว่าในเมนูแต่ละประเภทเนี่ยท่านมีใบกัญชาเนี่ยตามที่เรากำหนดไหม1 ใบนะครับแล้วก็ต้องแจ้งครับว่า
อือฮึ ฮะ ฮะ อ่า
ถ้าทานใบกัญชาแล้วท่านอาจจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นเนี่ยได้เป็นการเตือนนะครับเช่นอาจจะมีอาการใจสั่นนะครับมีอาการปากแห้งคอแห้งเวียนหัวอะไรเนี่ยอาจจะเกิดจากคนที่ยังไม่เคยทานมาก่อนนะครับ
อืม อืม
และสุดท้ายก็คือต้องมีข้อห้ามครับว่าไม่แนะนำให้กินอย่างเด็ดขาดเลยครับในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่อายุน้อยกว่า 20 ปีสตรีมีครรภ์สตรีที่ให้น้ำนมบุตรผู้ที่มีโรคประจำตัวโรคหัวใจโรคตับโรคไตหรือผู้ที่กำลังรับประทานยาบางชนิดเช่นยาละลายลิ่มเลือดยาลดไขมันยาโรคจิตโรคประสาทนะครับอย่างนี้เป็นต้น
ฮะ
ยาต่างๆเหล่านี้ ถ้าท่านมากินอาหารกัญชาด้วยมันอาจจะกระตุ้นเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันทำให้ยาออกฤทธิ์นานขึ้น
อืม ฮะ อ่า
ทำให้สารที่อยู่ในใบกัญชาที่อยู่เข้ามาในร่างกายมันอยู่ได้นานขึ้น
อื
ซึ่งก็จะเกิดสะสมในร่างกายเป็นอันตรายได้
ม ฮะแต่ละคนมีการตอบสนองที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ว่ามันก็ต่างกันนะบางคนรู้ผลเร็วบางคน30นาทีรู้บางคน 3-4 ชั่วโมงใช่ไหมฮะกว่าจะรู้ว่าเฮ้ยตัวเองแพ้กัญชานะไม่ใช่แล้วล่ะแบบนี้อาการคอแห้งใจสั่นหรืออะไร
ครับ บางคน 3-6 ชั่วโมง ครับ
มีวิธีการไหมคุณหมอปฐมพยาบาลตัวเองเบื้องต้นสังเกตอาการเบื้องต้นถ้าไม่ใช่แล้วจริงๆเนี่ยโอเคฮะไปโรงพยาบาลทันที
ครับ คือ ถ้าเป็นไม่มากเนี่ยแค่มีอาการปากแห้งคอแห้งนะแนะนำให้ดื่มน้ำมากๆดื่มน้ำมากๆน้ำอะไรก็ได้นะครับดื่มมากๆส่วนอาการเมาหรือว่า
ฮะ ดื่มน้ำมากๆครับ อ่า
เวียนหัวคลื่นไส้
อืม
ก็ลองเอาเป็นน้ำมะนาวหรือน้ำขิงก็ได้นะครับน้ำมะนาวก็อาจจะเติม น้ำผึ้งหรือเติมเกลือนิดหน่อย
ฮะ
รับประทานให้ชื่นใจนะครับมันช่วยส่างเมาได้นะครับน้ำขิงอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นนะครับมีอาการอาเจียนมากหรือใจสั่
อ่าฮะ อ่าฮะ สั่นแบบไหนคุณหมอ
นนะครับ
<laughs> สั่นแบบ
คือ เราจะรู้ตัวเองอะชีพจรเต้นเร็วหัวใจเต้นแรงนะครับ
อ่า
และที่น่าสังเกตก็คือบางทีก็มักจะมีอุณหภูมิในร่างกายสูงนะเราจะรู้สึกว่าตัวร้อนทั้งที่เราไม่ได้มีไข้เนาะ เราจะรู้สึกว่าตัวร้อนเนี่ยก็แนะนำครับว่า
อืม ฮะ
ถ้ามีอาการใจสั่นนะครับตัวร้อนมีอาการเหมือน ไม่ไหวละ
อืม
ไปโรงพยาบาลเลยนะครับเริ่มตั้งแต่เริ่มใจสั่นก็ควรจะไปโรงพยาบาลเพราะว่ามีฤทธิ์กระตุ้นทางระบบประสาทเนี่ยนะครับ
ฮะ อือฮึ
ซึ่งบางคนเนี่ยบางทีไม่ต้องกิน เยอะบางคนแพ้เนี่ยมีอาการเหล่านี้ก็ควรจะ ไปโรงพยาบาลได้เลยแต่คราวนี้เนี่ยที่เรากังวลก็คือถ้าร้านอาหารที่ไหนเนี่ยเราเตือนแล้วนะครับว่าท่านใส่ใบกัญชาท่านต้องแจ้งถ้าท่านไม่แจ้ง
อืม
แล้วเขาทานเข้าไปเขาเกิดอาการแพ้มีอันตรายเนี่ยมีความผิดนะครับทางกฎหมายทางอาญาซึ่งก็สามารถถูกลงโทษได้นะครับ
อืม นั่นสิฮะ ฮะ ตอนนี้หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีใครไปแจ้งสักร้านหนึ่งเราไปรับประทานอาหารมาไปกินข้าวมาเนี่ยสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอาการนี้มันเข้าข่ายมากๆเลยแต่ว่าร้านที่เราไปกินมาไม่ได้แจ้งไม่ได้ติดป้ายบอกแจ้งได้เลยไหมหมอตอนนี้
ครับ ครับแจ้งได้เลย
ฮะ
ก็ให้แจ้งมาได้ตั้งแต่ที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะเพราะว่าเขารับการ รับผิดชอบทางกฎหมายพวกนี้นะครับหรืออาจจะแจ้งมาให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ได้นะครับ
อืม ฮะ ครับ
ครับ
ก็จะสามารถไปจับกลุ่มได้ตอนนี้คือต้องยอมรับคุณผู้ชมฮะว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นสุญญากาศอยู่นะคุณหมอฮะเรื่องของพรบใหญ่มันยังไม่ออกมาการจะมาควบคุมนั้นประกาศกฎกระทรวงต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็เพื่อจะปิดช่องโหว่ตรงนี้หลายๆอย่างเหตุอันแรกที่ประกาศของกฎกระทรวงสาธารณสุขออกมาเนี่ย
ครับ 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 ที่ออกมาแล้ว
ก็คือออกมาแล้วเนี่ยก่อนหน้า 16 นี้คือเรื่องของการสร้างเหตุรำคาญ
ครับ
คือการไปสูบแล้วก็มีควันลอยไปอะไรเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปได้และประการต่อมาคือเป็นสมุนไพรควบคุมอันนี้เป็นคือ2กฎกระทรวงใหญ่ที่ออกมาณขณะนี้การบังคับใช้เราเข้มข้นเข้มงวดมากน้อยไงครับคุณหมอ
ใช่ครับ ครับ ครับ ก็ถ้าเอาเป็นประเด็นเรื่องเหตุรำคาญ
ฮะ
ที่เราก็กังวลว่าจะมีคนเอากัญชามาสูบเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดท่านมาสูบแล้วเนี่ยมันเกิดอันตรายให้กับคนอื่นนะครับควันไปรบกวนในที่สาธารณะหรือแม้กระทั่งที่บ้านเราสูบไป
ฮะ อ่าฮะ
อันนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเป็นพนักงานท้องถิ่นเนี่ยก็สามารถเตือนท่านครับว่าให้หยุดการกระทำแบบนั้นแล้วถ้าหากว่าเตือนไปแล้วท่านยังไม่หยุดอีก
ครับ
อันนี้ก็คือจะมีการลงโทษครับทางผู้มีอำนาจทางเปรียบเทียบปรับเนี่ย
อืม
โทษตอนนี้ก็คืออาจจะถูกจำคุกได้นะครับ
ฮะ
ไม่สูงสุด3เดือน
ฮะ
แล้วก็ปรับสูงสุด 25,000 บาท
ครับ
นะครับ
ฮะ
อันนี้ก็ต้องฝากไว้ว่าอันนี้มีโทษเรื่องของเหตุรำคาญ
อ่ะ ฮะคุณหมออีกนิดนึงก่อนไปอื่นเหตุรำคาญเนี่ยเรื่องสูบคุณหมอเรื่องสูบเอามาบดเอามาหั่นแล้วมวลสูบเนี่ยมันโดนความร้อนเนี่ย
แต่ ครับ
THC มันจะสูงไหม
ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าอันนี้อันตราย
ฮะ
โดนความร้อนเนี่ยไอสาร THC เนี่ยมันแปรสภาพเนี่ยออกมาถึง 95% เลยครับยิ่งกว่าอาหารที่ปรุงอีก
โอ้ ฮะ
เพราะเวลาสูบมันเผาไหม้ความร้อนสูงครับ
อืม
เราได้รับสาร THC เข้าไปเต็มๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เกิดอันตรายมันกระตุ้นระบบประสาทระบบสมองได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันก่อให้เกิดไอ้ที่เอามาม้วนมาพันลำเนี่ยนะครับ
ฮะ อ่าฮะ อืม อืม
มีข้อมูลล่าสุดก็คือก่อให้เกิดไอ้ PM 2.5 เนี่ย ได้มากกว่าการเผาไหม้อย่างอื่นเนี่ยถึง3เท่า
อืม โอ้แล้วบุหรี่มือสองเราเห็นเราอยู่ข้างๆคนสูบบุหรี่เราได้กลิ่นมันก็ยัง
เหมือนกัน
ส่งผลกระทบเลยแล้วกัญชานี่มันกลิ่นมันก็จะแรงกว่าอย่างนี้คุณหมอ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนที่อยู่รอบๆเราเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้มือสองเช่นกันนะครับถ้าท่านไปสูบเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ท่านรักเนี่ยต้องระวังนะครับเราไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้สตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรหรือ
อืม ฮะ
เด็กเล็กๆผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัวถ้าเขาได้รับสารพวกนี้เข้าไปเกิดอันตรายกับเขาได้เช่นกันเหมือนกับตอนที่บอกไปกินและมีโอกาสได้รับอันตรายเนี่ยมากกว่าเรื่องการกินอีกเพราะรับเข้าไปตรงๆเรื่องของควัน
อ่าฮะ อืม
ที่เผาไหม้
ฮะ
ครับ
อันนี้เหตุจากรำคาญแล้วเนี่ยโทษใหญ่แน่นอน
ครับ
เราตามแน่นอนสำหรับถ้าเกิดว่าสร้างเหตุรำคาญนี่คือกระทรวงกฎกระทรวง
ครับ
ฉบับแรกที่ออกมาและประการหลังมาเป็นสมุนไพรควบคุมเนี่ยคุณหมอ
ครับ
วิธีการบังคับใช้
คราวนี้จริงๆในส่วนที่กรมอนามัยรับผิดชอบเนี่ยนะครับคือเรื่องของผมอยากจะ
ฮะ
พูดถึงเรื่องอาหารนะครับคือพูดถึงเรื่องอาหารเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยบทลงโทษเนี่ยอาจจะยังไม่ออกประกาศออกมาชัดเจนนะ
ฮะ
แต่ที่กำลังจะออกมาเร็วๆเนี่ยครับประกาศกระทรวงนะครับโดยอิงพรบสาธารณสุข
ครับ
2535 เนี่ยที่จะออกเพิ่มเติมเนี่ย ถ้าท่านใดนะครับไม่ทำตามที่กำหนดเรื่องของการประกาศเรื่องอาหารเรื่องการปรุงอาหารให้ถูกวิธีท่านก็จะมีโทษนะครับในการถูกปรับเนี่ยสูงสุดถึง
ครับ
50,000 บาท มากกว่าเรื่องของเหตุรำคาญซะอีก
ฮะ
ครับ
ฮะเดี๋ยวจะเร็วๆนี้ใช่ไหมคุณหมอกฎนี้ออกมา
เนี่ยเดี๋ยวจะใกล้ออกแล้วในเรื่องของ ให้มันชัดเจนในเรื่องของประกาศเรื่องของการลงโทษ
ครับ ฮะ
ในกรณีนี้แต่ตอนนี้ออกมาชัดๆเลยก็คือเรื่องของเหตุรำคาญเรื่องควันเรื่องกลิ่น
ฮะ อือฮึ
ครับ